สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะต่อกับ อี พี ห้านะครับ มือไปโดนปุ่มหยุดก็เลยวิดีโอเลยตัดเลยทำเป็นต่อ อี พี หกเลยแล้วกัน ครับ รถตักก็จะประมาณนี้ครับ บอกน้ำหนักแกไปแล้วจะเอาเท่าไหร่บอกแกได้ครับ มีแต่ช่างในตัว ไม่ได้โปรโมทนะครับ <laughs> นี่ก็ตักตัวแม่อยู่นะครับ เดี๋ยวตักตัวแม่เสร็จเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูด้านบนนะครับโอเคครับ ตัวแม่เสร็จ ครับ เมื่อกี้มีเหตุอุบัติเหตุนิดนึง เอาเป็นว่าไม่พูดดีกว่านะครับ <laughs> ครับ ตอนนี้ก็ตักหินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ไปชั่งน้ำหนักเช่นเคยครับคลิปนี้จะต่อกับ อี พี ห้านะครับ กี้ถ่ายไปมือแล้วมือมันไปโดนนะครับ คลิปมันก็เลยตัดหยุดไป ผมเสียดายครับ ผมก็เลยเอาเป็นว่าถ่ายต่อคลิปใหม่ถ่ายต่อกันไปเลยไม่ไปสองโตแลนตัดหน้าจะเหยียบตายเด้อช่วงนี้ฝนตกนะครับวิ่งลุกลังลำบากนะครับ ช่วงนี้หน้างานก็อาจจะเละนิดนึง ผมก็วิ่งแต่แพนนะครับ ไม่ค่อยได้วิ่งลูกรังเจอหน้างานโหดๆเท่าไหร่ เลยไม่ค่อยได้ทำไม่ได้ทำคลิปหน้างานโหดๆหน้างานแคบๆอะไรประมาณนี้ วิ่งแพนก็จะ เทแบบสบายสบายนะครับ ลานปูน ใกล้จะถึงระช่างแล้ว ไม่รู้น้ำหนักจะได้หรือเปล่านะครับ มาลุ้นกัน ตอนนี้ก็ได้น้ำหนักแล้วนะครับ ตักทีเดียวเลยครับ ห้าสิบสองร้อยกว่า แล้วจะไปคุมผ้าใบต่อนะครับ ต้องคุมผ้าใบแบบมิดชิดนะครับ เดี๋ยวนี้เขามีมาตรการ ปรับ ห้าพัน นะครับ หาที่คุมตรงไหนดีเนาะ ทำไมมันเละจัง เดี๋ยวจะไปตรงที่ ผมเคยคุมดีกว่า จะเละหรือเปล่าไม่รู้ ขอแท่นล้างล้อนะครับ ล้างล้อนิดนึง ล้อเปื้อน ช่วงนี้ฝนตกไม่ค่อยได้ล้างรถนะครับ อาศัยล้างล้อ โอเค ตรงนี้นะครับไม่ค่อยเละเท่าไหร่ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปคลุมผ้าใบแป๊บนึง ครับก็คลุมผ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ ครับต่อไปผมก็จะเข้าบ้านนะครับ ว่าจะถ่ายตอนขับกลับบ้านด้วยกลัวคลิปมันจะยาวเกินนะครับ ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็กดไลค์นะครับ ไม่ชอบก็ dislike ครับ แต่อย่าลืม subscribe ให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ